สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ นะครับผม วันนี้ชัดขึ้นไหม <laughs> กล้องใหม่กล้องใหม่ กล้องใหม่ หลังจากนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจัดกระดูก ระบบทั้งหมดทั้งมวลนะครับ จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะ ผมเริ่มจัด timing มันได้ละ ตุ๊ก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 เริ่มมีกลไกมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวก็จะเริ่มมี สื่อสิ่งพิมพ์และโฆษณา เต็มข้างหลังเลยนะครับ เดี๋ยวจะจัดสตูดิโอใหม่ โห ปากเสีย เรียกสตูดิโอเลยเหรอ อ่า ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะ เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ช่องคนน้อย ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ทำช้าๆ แต่ทำทุกวัน นี่ ทำช้าๆ แต่ทำทุกวัน พร่ำมาเยอะละ อ่ะ part เมื่อวานนะครับ ถ้าใครตามไม่ทันลองย้อนดูนะฮะ นี่รายการรีวิวมีดเด้อพี่ มันเป็นรายการพูดไปเรื่อยเออ พูดไปเรื่อย แล้วก็จับสินค้ามาวนๆให้ดู ใครอยากดูก็ดู สงสัยก็ถามมา มีอะไรก็ไอ้นี่ตอบไป ผมจะให้ ความสำคัญกับ คำถามก่อนนะครับ เพราะอย่างที่บอกมันคือ มันคือรายการให้ความรู้อะ เน้น เน้นให้ความรู้เป็นหลัก แล้วก็มีสินค้าด้วย และเนี่ย สินค้าก็ขายทำมาหากิน แต่ถ้ามีมาให้ปุ๊บ เฮ้ย เนี่ย เนี่ยของเข้ามากองอีกแล้วเนี่ย วันนี้ถ้าของ ของเข้ามากองกับคำถามเพื่อนๆ ผมเลือกทำ ทำคำรีวิวคำถามคำตอบเพื่อนๆก่อนดีกว่านะครับ เพราะผมว่ามันเป็นประโยชน์มากกว่า ส่วนไอ้พวก ของสินค้าในร้านมันก็มันก็ต้องขายนะ แต่ว่า ดูจากที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ไอ้ไอ้ช่องความรู้แบบนี้บางทีมันก็ ไม่ได้มีให้เพื่อนๆดู ตลอดตลอดนะสินะ แล้วก็ถามตอบไปในสิ่งที่ผมพอจะตอบได้นะครับ อันไหนตอบไม่ได้ผมก็จะบอกว่าผมตอบไม่ได้เลย หรือเดี๋ยววันหลังจะหามาตอบให้ อันนี้ผมกำลังจะตัดแพ็กเกจสินค้าอยู่นะฮะ เห็นไหมรายการมันมันไปเรื่อยอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเน้นขายอย่างเดียวเว้ย เราไม่จำเป็นต้องเน้นขายอย่างเดียว เพราะว่าคนที่เขามาดูเนี่ย ลูกค้าเขาก็ดูผ่านในเนี้ย ถ้าเพื่อนๆลองนั่งดูนะ ในแต่ละรายการแม่งมีมีดมากกว่าหนึ่งเล่มเลยนะที่ผมทำอ่ะนะครับ แล้วคุณสามารถฟังสั้นๆ รู้สเปคได้เลยอ่ะ ราคาก็อยู่ข้างล่าง ตอนนี้ผมลงราคาไว้ให้แล้วครับ อ่ะ Cold Steel Little Neck อย่างเงี้ย ดี ทู เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เออ ไปเรื่อยๆนะครับ คำถามเมื่อวานนะครับ ที่ถามถามทิ้งไว้ เพื่อนๆไม่รู้นะว่ามันยังตอบไม่จบอ่ะ Dead Air Space Marketing ผมบอกไปแล้วนะ มันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมสินค้าดูราคามันสูงจังเลยวะพี่ ในขณะที่เฮ้ย มันก็เป็นโมเดลแบบ เราก็จับต้องได้นะอะไรเงี้ย ผมก็บอกมันไปแล้วนะว่า นั่นแหละครับ มันเกิดจากเขาคิดประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์สินค้าให้ มันจุใจ สุดๆไปเลย super steel ไปเลยนะเมื่อวานเราคุยค้างกันเรื่องของไอ้พวก โมเดลพวกนี้ Paramilitary สามนะครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะไปดูเมื่อวานถ้าตามไม่ทันนะครับ มันทำเหล็กขึ้นมาให้ high ไปเลยเปลี่ยนด้ามอะไรแต่ก็ยังใช้โมเดลหน้าเดิมแบบนี้ เพราะฉะนั้นซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีตัวเปรียบเทียบเอาพี่แล้วเราจะแก้สมการนี้ยังไงวะ วิธีที่หนึ่งต้องมาดูก่อนนะว่า สมมุติผมเป็นไอ้บริษัทนี้นะอันนี้ Para สามนะสนใจตัว lightweight ติดต่อเข้ามาได้เนี่ยเนี่ยวนๆอย่างเงี้ยอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาสนใจนั่งก็ฟังต่อ นะครับ ถ้าสนใจถ้าเกิดว่าเขาออกโมเดลมาใหม่แล้วมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ย มันต้องดูยอดขายด้วยนะเป็นหลักเลยบริษัทบ้าอะไรไม่ดูยอดขายเฮียอยู่แต่ยอดทำไม่มีหรอกมันต้องหล่อเลี้ยงพนักงานถ้ายอดขายมันเปรี้ยงสมมติมันทำ เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี ออกมายอดขายแม่งเฮ้ยพอใจละขีดเส้นแม่งได้ตามนี้เลยว่ะ คิดคิดว่ามันจะทำยังไงอ่ะ มันก็จะนั่งดูต่อไปเว้ย <laughs> มันก็จะนั่ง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 ดูต่อไปว่าเฮ้ยเฮ้ยมันได้ตามโปรแกรมที่เราวางไว้ไหมวะ ดูเกมมาอย่างนี้ พอมันได้ตามพอมันได้ได้ได้เฮ้ยได้ปีนี้ได้เว้ยเฮ้ยไตรมาสได้เว้ยเฮ้ยยอดขายได้ได้เพราะมันเริ่มกระจายไปทั่วโลกคนเริ่มซื้อมาเฮ้ยได้ได้ มันจะมีวันหนึ่ง เริ่มไม่ได้ละยอดเริ่มตกละถ้ามันตอนได้อยู่ตามเป้าที่มันตั้งนะครับถ้ามันแม่นจริงๆมันจะไม่ทำเหี้ยอะไรมาแข่งกับตัวนั้นเลย ไม่เอา เราได้พี่เบิร์ดมาแล้วนี่กูจะสร้างเบิร์ดสองเบิร์ดสามมาแข่งกับเบิร์ดกูทำไมล่ะเบิร์ดเดี๋ยวเบิร์ดกูว่าไม่ดังหรอก ให้มันดังไปเลยเหมือน Tenacious อะปล่อยแม่งดังไปแม่งไม่แม่งมันหยุดพัฒนา Resilience เลยนะมันหยุดพัฒนา Ambitious มันหยุดพัฒนา Persistent แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่มันกลับมาพัฒนาพวกนั้นหน่อยเพราะว่าเบิร์ดเริ่มไม่ค่อยดังแล้วสิก็ต้อง ก็ต้องหาเบิร์ดใหม่ฮะ ต้องหา ศิลปินคนใหม่เข้ามาคำว่าเบิร์ดที่ผมบอกก็คือยกเหมือนพี่เบิร์ดนะที่ดังมากๆสมัยก่อนโคตรดังเลยเออก็ต้องเราก็ต้องหาอย่างอื่นมาบ้างอ่ะ ใช่ไหมอย่างเงี้ย เฮ้ยตัวนี้มันดังตัวอื่นก็หยุดไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนพอนานๆไปเฮ้ยเอาได้ดัน persistent ขึ้นหน่อยดิอ่ะ persistent คือตัวที่เล็กกว่านี้นะครับตัวนี้ made in China รายการผมเป็นแบบนี้ <laughs> เข้าใจเปล่าดูได้เรื่อยๆอ่ะเออดูได้เรื่อยๆอารมณ์เหมือนที่เขามานั่งรีวิวอะไรนะรีวิวรีวิวดูคลิปดูอะไรกันอ่ะคล้ายๆกันเลยฮะเพียงแต่ว่าอันนี้มันนั่งดูของพวกแคมปิ้งนะครับสินค้าที่ร้านไม่ได้มีแต่มีดแต่เสื้อผ้าเท่านั้นนะครับมีหลายๆอย่างนะครับมีขายยันที่ดินเลยนะ ตลิ่งชันมีอีกแปลงนะเอาไหมเดี๋ยวตัดให้ มีหลายที่เลยนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะ มีมีห้องชุดที่นวนครด้วยนะ มีสนใจติดต่อมาได้นะครับอ่ะ กลับมาต่อ พอมันดูยอดขายสักพักหนึ่งนะครับไม่มีใครออกมาแล้วไม่ดูที่อะไรเลย เอ็ม ดี ต้องดู พอยอดขายเริ่มไม่ค่อยดีแล้วมองข้างหน้าแล้วเฮ้ยสามเดือนหกเดือนแม่งพังแน่ว่ะ มันจะพังเลยในระนาดไปทางไหนอะข้อที่หนึ่งเฮ้ยยอดขายมาก็พอได้นะแต่ไม่เปรี้ยงมากว่ะ พอมันยอดส่วนใหญ่นะที่มันออกมานะส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามันไฮอยู่แล้วเขาจะไม่ค่อยออกตัวไฮยกเว้นจะออกโมเดลใหม่เลยเขาจะออกตัวที่มันถูกลงมาอีกนิดนึงยกตัวอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ย เป็นเป็นอย่างเลยนะฮะคือใน Dead Air Space Marketing มันก็มีวันตายเหมือนกันคือเราซื้อไปแล้วตัวแพงอ่ะ บริษัทมันขายไม่ได้แล้วนี่สมมติผมซื้อไปขายผมไม่ได้นี่ผมมีมีเล่มนึงแล้วนี่จะเปลี่ยนสีก็ไม่สะท้อนอะไรอ่ะเหล็กก็ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนสีด้ามอย่างเดียวไม่สะท้อนอะไรแล้วมันก็แพงไหมก็แพงจริง แล้วถ้าเปลี่ยนแค่ด้ามอ่ะ กูจะซื้อไหมคำตอบคือไม่และตอนนั้น Cold Steel แม่งก็ตีอะไรออกมาอีกเต็มไปหมดเลย Benchmade ก็ออกของมาออกมาเต็มเลย แล้วทำยังไงล่ะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ กูก็ต้องออกตัวที่มันถูกลงมาหน่อยสิใช่ไหมโอเค super steel เหมือนเดิม เปลี่ยนประกับได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเปลี่ยนประกับเป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่าเป็น เอฟ อาร์ เอ็น อีกลายหนึ่งได้ไหมที่ไม่ซ้ำกับไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะดูว่ามันไม่ต่างแต่เหล็ก drop ลงมานิดนึงสมมุตินะว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี สูงกว่า เก้าสิบ บี ผมยังไม่ได้ไปดูสเปคนะ แต่มันอยู่ในคลาสเดียวกันนะมา super steel เหมือนกันนะหรือแม้กระทั่งดัน แซด ดี พี หนึ่งแปดเก้า ออกมาได้เลย แต่ราคาจะต้องถูกกว่าไอ้ตัวแรกนิดหนึ่งเพื่อให้เกิด Dead Air Space จังหวะที่สองคือเฮ้ยกูยังไม่มีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยดีเหมือนกันนี่ว่าด้ามโบราสีเฮ้ยซื้อเว้ย ไอเวนนี่ซื้อไปเล่มแล้วนะไปเห็นออกรุ่นใหม่อีกผ่านมาสักปีหนึ่งพอยอดขายมันตกกูได้อีกเล่มนะ แต่โอเคกำไรอาจจะไม่เยอะมากเท่าเล่มแรกอ่าบริษัทรับได้ไหมอ่ะคูณจำนวนเข้าไปเมื่อสินค้าถูกดึงราคาลงมานิดนึงปริมาณการซื้อของคนจะมากขึ้นฐานจะกว้างขึ้น อธิบายได้ไง เช่น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเลยเอาแบบแม่งอร่อยอร่อยเลยนะชามละร้อยยี่สิบ จะมีคนจำนวนหนึ่งกิน กินไปสักพักออกชามเก้าสิบบาทไหมจะมีคนอีกจำนวนหนึ่งซึ่งมากกว่าจำนวนแรกกินเผลอๆคนจำนวนแรกก็ลงมากินด้วยออกออกชามเก้าสิบบาทมานี่หว่าเอ้ยกินได้เหมือนเรากินเฮ้ยแม่งไม่เกินร้อยอ่ะเฮ้ยกูเอาแต่บางคนที่มันเกินร้อยไม่กินกูรู้สึกว่ามันแพงมันเอาเก้าสิบบาทเองลองสักหน่อยวะ ไม่ผิดครับคุณยังอยู่กับครูแว่นคนเดิมครับพาราพาราสาม Lightweight นะครับเหล็กตัวนี้ ซี ที เอส บี ดี วัน เห็นไหม ถ้าตัวปกติ เอส สามสิบห้า วี เอ็น มั้งผมจำผมจำไม่ค่อยได้นะมึนๆงงๆโค้งๆแต่ละปีก็เปลี่ยนเหล็กมาไม่เหมือนกันนะครับถ้าถ้าไม่ตามไปเรื่อยๆอ่ะมันจะจำไม่ได้มันจะเปลี่ยนเห็นไหมมันเปลี่ยนมันไปเรื่อยนะ เราเราดูนะเวลาหนึ่งเราดูนะวันนี้มัน เอส สามสิบห้า วี เอ็น ไอ้เหี้ยผ่านไปสามเดือนบางทีเอ้าทำไมเป็น ซี ที เอส บี ดี วัน วะหรือคราวที่แล้วกูดูผิด มันก็จะมีมีดมาขายทุกๆช่วงเวลาเลยครับ <laughs> ต๊อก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 มาเงี้ยออกมาเรื่อยๆนั่นคือวิธีแก้ Dead Air Space พอมันลงมาใหม่สมมติลงจาก เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี มาเป็น เอส เก้าสิบ วี มองซ้ายมองขวามีใครเหมือนกูไหม อ้าวไม่มีเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมเลยราคาจะเอาเท่าไหร่ล่ะมันก็จะแพงกว่าตัวโมเดลปกติอะแต่ก็จะต่ำกว่าไอ้ตัวนั้นน่ะเพื่อให้คนอย่างกูซื้อไปซื้อไปอีกเล่มนึงเดี๋ยวคนอื่นที่เฮ้ยแม่งชามเก้าสิบบาทเองกูกินได้เอาเอากูเอาอ่ะ ได้อีก มองซ้ายมองขวาเอ้าเฮีย บริษัทนี้มันทำ วิธีแก้ Dead Air Space วิธีที่สองนะครับ วิธีแรกคือบริษัทมันแก้ของมันเองเลยด้วยยอดขายที่มันเริ่มตกลงมา และซ้ายขวาไม่มีคู่แข่ง หรือภาษาทางการตลาดที่เขาเรียกสวยๆสมัยก่อนเลยนะ เมื่อหลัก ห้า ปี สิบ ปีที่แล้วเราก็เรียกมันว่า Blue Ocean นั่นแหละครับ ทะเลสีฟ้านะฮะ ไปไปมามาครับ สมมุตินะ สมมุติไอ ไอไอ Cold Steel สมมุติไอ Cold Steel นี่แล้วกันเนี่ย Little Neck ดี ทู เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ สมมติไอ Cold Steel เนี่ยมั่ง ออกรุ่นสมมุติเป็นมีดพับนะฮะ ผมไม่ได้หยิบของมา มันมีมันมีเยอะ ออกมาตู้มอีกแบรนด์หนึ่งออกมาแข่งกับมึงอะ แม่งเหล็กเดียวกันเลย แต่ Cold Steel เน้นความอึดถึกทน ออก เอส เก้าสิบ วี มาสู้กับมึงเลย แล้วแม่งราคาต่ำกว่าด้วยนะ ตัวก็ใหญ่กว่า เริ่มเป็นปัญหาแล้วฮะ เริ่มหายใจยากแล้ว คนแม่งก็อาจจะเทไปนู่นก็ได้นะ ถูกไหมมันเริ่มมีคนเปรียบเทียบแล้ว เฮ้ย เอส เก้าสิบ วี เหมือนกันเลยอะแต่ตัวนั้นราคาเท่าตัวนี้เลยนะ แต่ประกับ จี สิบ เลยนะเว้ย ล็อกแม่งอย่างหนา เอาแล้วฐานเริ่มหาย นี่ไง ถ้าเขามาทาบกันนะเขามาชนกันนะ แต่ขอโทษฮะ ถ้าตัวสูงๆงั้นนะเขาไม่อยากทาบกันหรอก เดี๋ยวช้างมันจะชนช้างกันซะเปล่าๆ ถ้าผมเป็นบริษัทคู่แข่งนะ แข่งกับไอ้ไอ้แมงมุมนี่นะ ขอโทษนะ ผมไม่ชนนะ ผมเดินทางใครทางมันเลย เพราะถ้าคุณไปชนเขา สมมุตินะฮะ แม่งออกรุ่นนี้มาเลย เอส เก้าสิบ วี นั้นแม่งอาจใช้โมเดล Recon ออก Mini Recon วัน เออ ดึงลงมานิดนึง ออก Mini Recon วันมาเลย เอส เก้าสิบ วี มาชนกับไอ้นี่ และและด้ามแล้วประกับไม่ได้ใช้ จี สิบ ด้วย เป็น เอฟ อาร์ เอ็น เหมือนไอ้นี่เลย แต่เน้นความอึดถึกทนตัวพอๆกับเนี่ย แต่เป็นปลายตันโตะคุณนึกภาพ ปลายทันโตะคือ ปลายอย่างเงี้ย ออกมาตัวประมาณเนี้ย แล้วมาชนกับ Spyderco อ่ะ เอา ออกทรงอย่างนั้นน่ะ ไม่แน่นะ ตังในกระเป๋ากูเลือกซื้อได้สองอันเลยนะ เพราะกูเล่นสองแบรนด์นี้อยู่ เอ้า Benchmade ลุยกับเขาอีก <laughs> เขาไม่อัดกันหรอกครับ เพราะวันหนึ่งถ้าคุณไปอัดเขา มึงเตรียมตัวเลยโมเดลหน้า ไอ้เหี้ยนี่จะอัดมึง มึงสร้างมึงมึงเหมือนแบบมามากระทืบเขาแล้วอะ แหย่ตีนมาแล้วอะเขาเปิดตัวนี้มา มึงเปิดตามเขาก็หมายว่ามึงนั่นแหละเล่นเขา เขาไม่ค่อยเล่นนะ ส่วนมากแม่งก็ตัดกันแถว เอส สามสิบ วี แล้วทางใครทางมัน แถวนั้นยังเป็นฐานอยู่นะเว้ย ซื้อ เอส สามสิบ วี ซื้อเล่มหนึ่ง มองซ้ายมองขวาไอ้สัตว์เอาไงวะ พอกันหรืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะอธิบายให้ฟัง วันนี้คุณอาจจะเห็นมีดใหม่อีกสักเล่มหนึ่ง อ่ะ ตัวเนี้ย Tasman Salt นะครับ อะไรวะพี่ เหล็ก เอช วัน ไง เหล็กที่ใช้ที่ใช้ในน้ำทะเลไง ที่เน้นเรื่องทนการกัดกร่อนไง โอ้ยพี่มันก็ดีนี่หว่า ทำไมมันไม่เกิดไอ Dead Air Space บ้างอะ มันดีแหละ เอช วัน ใครก็อยากได้ เป็นเหล็กที่ผมใช้อยู่ทั่วๆไปด้วย ใช้ในการทำงานในภาคภาคทะเลด้วย แต่รู้ไหมทำไมมันทำ Dead Air Space ไม่ได้ Spyderco เอช วัน นะครับ Salt ทู โมเดลปัจจุบันเนี่ยดูกล่องก่อนดูกล่องก่อน มีของมาเปล่า เดี๋ยวเพื่อนๆ เอ๊ะพี่ อันนี้อันนั่น ไม่มีติ๊กเกอร์ กูว่ามึงปั่นนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็อยากได้กันแต่มันไม่มีอ่ะบางกล่องมันก็มีว่ากันไม่ได้ส่งมาจากโรงงานนู่นนะครับ อันนี้รุ่น เอช วัน นะครับ อืม อันเนี้ยเห็นไหมรายการเดียวคุณดูมีดได้หลายเล่มเลย นะครับ เขาออกแบบมาเพื่อเน้นเรื่องทนการกัดกร่อนหน้าตาก็เหมือนดีลิก้า ไซส์ประมาณนึงอ่ะแล้วก็หักหัวหน่อยให้มันไม่เหมือนเขาหน่อยแล้วก็ใช้งานเนี่ยเห็นไหมอันนี้ทรง sheepsfoot นะครับเอาความรู้หลายๆอย่างที่ผมคุยนะมาประกอบกันก่อนจะไปต่อนะฮะ มีดทำครัวญี่ปุ่นขนาดเล็กมีซองด้วยมีด KAI Made in Japan ดี เอช สามสามสี่สอง มีมาจำหน่ายแล้วนะครับเพื่อนๆใครอยากได้มีดครัวเอาไปทำครัวให้ฟินๆเสื้อตัวสองร้อย สองร้อยคือตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบวกค่าส่งห้าสิบบาทสมมุตินะฮะซื้อตัวนั้นพี่ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งสามร้อยบวกห้าสิบบาทเป็นสามร้อยห้าสิบพี่เอามีดอีกเล่มหนึ่งราคาอยู่ข้างล่างนะครับรวมไปเลยค่าส่งก็ห้าสิบบาท เท่านั้นเองเผื่อใครอยากชอบทำครัวเหมือนผมนะครับก็ซื้อมีดทำครัวที่มันคุณภาพดีหน่อยไม่จำเป็นต้องเราเป็นเชฟหรอกแต่พี่ใช้ของดีหน่อยว่าสัตว์เกิดมาครั้งนึง แม่งเราไปแคมปิ้งได้ด้วยมันมีซองมาให้ด้วยโอเคต่อ ขายของอยู่เอออ่านี่ ปลาย sheepsfoot ทำให้มันไม่ไม่คมเวลาใช้งานแบบเป็นเชิง rescue ได้นะครับ ใช้งานช่วยคนไม่ใช่แทงเขา <laughs> กูเจ็บเอานะเว้ย มันได้มันทำ dead air ไม่ได้เพราะว่า มันดีแหละมันเน้นเรื่องการทนการกัดกร่อนได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ มันดีไม่พอ คมมันคมมันสู้พวกอย่างนี้ไม่ได้ สู้ ซี ดี เอส บี ดี วัน ไม่ได้คมแม่ง เบมากเบประมาณแบบ แปด ซี อาร์ สิบสาม เลยอะ ทื่อไหมทื่อง่ายรับง่ายคุณสมบัติก็แค่ทนทนการกัดกร่อนแล้วตัวนี้มันทำยังไงอะเวลามันมันออกตลาดมันทำให้เป็นสีเหลืองไง นี่ไง Spyderco ทำให้มันเป็นสีเหลืองดูนี้มันเหมือนออกขาวๆเลยเพราะไอไฟที่สองมันเป็นไฟสีเหลือง เดี๋ยวเราค่อยๆปรับสตูไปเรื่อยๆนะฮะ สตูดิโอโหกล้าพูดฮะ ประมาณนี้ครับ เขาเน้นเรื่องสีปัจจุบันนี้มันจะมี แอล สองร้อย มั้ง แอล ซี สองร้อย ก็จะเป็นสีเขียวกับ เอช วัน สีเหลืองเนี่ยนี่ก็เป็นสีเอกลักษณ์คือมองแล้วรู้เลยเราสามารถแยกการ display ออกได้เลยนี่เป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะอ่าแยกไปอีกกลุ่มหนึ่งแต่ราคาก็ซ้ายขวาหน้าหลังถ้าเทียบก็มองซ้ายขวาเหมือน แปด ซี อาร์ สิบสาม อ่ะหนีเขาไม่ออกเพราะคุณสมบัติของวัสดุมัน มันไม่ใช่ super steel อะพี่มันไม่ใช่พรีเมียมอะมันก็ เอช วัน อะแต่ถามว่าดีไหมดีนะเออสังเกตง่ายใช้งานได้ดีจากประสบการณ์คนใช้จริงคือผมนี่แหละครับผมเป็นครูสอนดำน้ำ <laughs> ผมจะใช้บ่อยนะจะมีติดตัวอยู่เล่มหนึ่งสองเล่มก็จะโดนปล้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 นไปจนมีอีเล่มที่อยู่ล่าสุดเนี่ยไม่มีใครเอามัน <laughs> คือเขาคงไม่ชอบทรงมันนะฮะอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับก็ประมาณนั้นเล่าให้ฟังใช้ในน้ำจืดก็ได้นะหรือใช้ในพื้นที่ชายทะเลก็ได้เพื่อหรือคุณจะต้องการบ่งบอกว่าเฮ้ยคุณมี Spyderco เอช วัน นะอ่าคุณดูแล้วคนที่รู้อ่ะเขาก็มองออกอ่ะอ๋อ พี่ใช้ เอช วัน เหรอเวลาคุยกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระเป๋าก็มีขายนะครับซองมีดเราก็มีนะ เนี่ยเฮ้ยดูเอ้ย เอช วัน นี่ว่ามีเรื่องคุยต่อนั่นแหละนะครับ อย่าลืมนะผู้รับเหมาอะไรนะวิศวงวิศวะนะเอ่อผู้จัดการนะเวลาไปไหนอยากหาเรื่องคุยอยากหาเรื่องต่อพกมีดไปด้วย มันเป็นเรื่องที่ผู้ชายคุยกันพกมีดพกไฟฉายไปคุยกันนะครับนี่นี่คืออรรถประโยชน์ที่ผมเคยบอกนะว่าซื้อไปทำไมสำหรับผมคือผมซื้อไปทำธุรกิจ มาต่อครับนี่แหละครับวิธีแก้ Dead Air Space ของผมบริษัทมันก็จะแก้ด้วยตัวมันเองจากยอดขายที่มันเกิดขึ้นนะครับกับความว้าวของมันหรือแม้กระทั่งบริษัทอื่นเข้ามาบุบกับมึงด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิน เอส สามสิบ วี ไปแล้วเขาจะไม่ค่อยแตะกันนะฮะเขาจะไปทางใครทางมันเฮ้ยกู Elmax เว้ยเฮ้ยกู Maximus เว้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปนู่นเว้ยแต่ตอนนี้ที่เขาเล่นกันนะครับแล้วก็บ้าๆบอๆกันมาปีสองปีแล้วเนี่ยก็คือ ดี ทู ครับ อืม ดี ทู ฮะมีบริษัทหลายบริษัทเลยใช้ตัวนี้เข้ามาเบ่งในตลาดกันแล้วก็มีการทำรีวิวอะไรกันมากมายนะครับแต่ Spyderco ก็ยังไม่ออก Cold Steel ก็มีกับเขาแล้วนะครับ Ontario ก็มีกับเขาแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ละกันเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวไอ้ตัวนี้กันว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะพี่แล้วเดี๋ยวนี้แม่งเขาเล่น ดี ทู บริษัทก็กระโดดเข้าไปแข่งกันในนั้นนะฮะบริษัทจีนก็มี นี่ไง ที่ผมบอกอะวันนี้มีลูกค้าโทรมาหานะครับ ซื้อมีดไปเล่นนะครับซื้อกันโซ่ไปก็ได้ เอฟ เอช เก้าสองหนึ่ง หรือ เอฟ เอช เอฟ เอช เก้าหนึ่ง เล่นได้หมดไปดูในรีวิวของผมฮะเล่มเดียวหายบ้าเลยนะครับถูกด้วยแล้วก็เป็นมีดพับที่เหมาะกับการใช้จริงราคาต่ำพันพี่ซื้อได้เลยนะแต่ถ้าพี่อยากซื้อมีดใบตายตอนนี้น้องมีอันนี้ เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวตามดูกันนะครับเลเทเน็กต้องดูที่เหล็กด้วยนะ Cold Steel ไม่ได้สักๆแต่จะซื้อนะเว้ยมันมีใช้เหล็กหลายประเภทเลยนะหน้าตาเหมือนกันเลยแต่เหล็กไม่เหมือนกันใช้ วี จี วัน Sanmai วี จี สิบ ตามนั้นเลย เอส เค ห้า เล่มที่แล้วที่ติดออเดอร์กันอยู่ก็ เอส เค ห้า เหล็กไม่เหมือนกันตัวนั้นจะถูกกว่าแต่ตัวนี้จะเป็น ดี ทู เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับ เนี่ยเล่มเดียวหายบ้าเลยหลายๆคนก็เป็นเสียงเดียวกันครับพี่ <laughs> ระบบมันดีอ่ะแล้วมันก็ไม่แพงติดแต่ว่ามันเป็นมีดจีนสวัสดี